สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแพมอีกแล้วนะคะ วันนี้แพมจะมาทำตามสัญญาที่บอกกันเอาไว้เมื่อคราวที่แล้วนะคะว่าจะมา review ตัวนี้ให้ดูแตนแตนนี่ Sleek Make Up Blush นะคะ ซึ่งแพมมีอยู่ห้าสีด้วยกันนะคะ งั้นก็ถ้าข้างในจะเป็นยังไง จะสวยไหมอะไรไหมตามไปดูกันเลยดีกว่า
ตัวแรกนะคะก็จะชื่อ Aruba นะคะ
เป็นตัวนี้เลยนะคะ เบอร์ แปดเก้าศูนย์ เขามาจาก Caribbean Collection นะคะ เป็น Limited Edition ของ Sleek Make Up นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มี Product อยู่ แปด กรัมด้วยกันนะคะ ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ Sleek เนี่ยเขาค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของ Pigment นะคะ ว่าปาดมายังไงนะคะ ได้มาอย่างนั้นเลยนะคะ ก็นี่ก็ปาดแค่ทีเดียวนะคะ ตอนใช้อาจจะต้องเบามือนิดนึงนะคะ ก็ swatch ให้ดูกันเลยดีกว่าว่าสีเป็นอย่างนี้นะคะ สีส้มแปดแปดตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่สองที่แพมเอามาให้ดูกัน เขาชื่อ Life's a Peach เบอร์ เก้าสองสอง นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีพีชเนื้อ matte นะคะ สีนี้สีสวยมากเลย รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่บูมน่าจะอันดับหนึ่งหรืออันดับสองของ Sleek Blush นะคะ ก็สีก็จะอ่อนกว่า Aruba มากมายนะคะ เพราะว่าเอามาเทียบดูนะคะ สีก็ สีก็เป็นอย่างนี้นะคะ Aruba จะสีนี้ ส่วน Life's a Peach จะสีนี้นะคะ มาดูตัวที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาชื่อ Rose Gold เบอร์ เก้าสองหก ค่ะ ก็ข้างในก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นสีชมพูออกมี shimmer สีทองนะคะ ก็จะ swatch ให้ดูแล้วกันนะคะ ก็สี swatch ออกมาก็จะเป็นสีนี้นะคะ ก็จะไม่รู้ว่าเห็นไหม ก็จะมี shimmer แบบเหลือบๆสีทองนิดนึงนะคะ กับเนื้อ base จะเป็นสีชมพูนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่แพมอยากจะบอกนะคะ ก็คือตัว Rose Gold เนี่ยสีเขาจะพูดได้ว่าเป็นฝาแฝดกับ Nars Orgasm
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่สี่นะคะ
นะ
ซึ่งสีที่สี่เนี่ยเขาชื่อ Pixie Pink นะคะ เบอร์ เก้าสามหก นะคะ ข้างในก็จะเป็นสีแบบนี้ สีชมพูนะคะ จะเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ ซึ่งจะ swatch ให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ ก็ตัวที่ห้านะคะจะชื่อ Flamingo นะคะ เบอร์ เก้าสามเจ็ด ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูเข้มนะคะ ก็เดี๋ยวจะเทียบกับ Pixie Pink ให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ เฉดเขา flamingo ตัวนี้ Pixie Pink นะคะ flamingo จะออกมีสีแดงๆนิดนึง ส่วน Pixie Pink เนี่ยจะเป็นสีชมพูชมพูนะคะ ตัวนี้จะ Pixie Pink ตัวนี้ flamingo นะคะ ตัวนี้อ่ามา swatch ให้ดูเลยดีกว่าว่าสีเป็นยังไงนะคะ สีเขาก็จะเข้มกว่า เข้มกว่านะคะ เยอะเหมือนกัน ก็จะคนละเฉดกัน ตัวนี้จะเป็น Pixie Pink Pixie Pink จะออกสีพาสเทลนะคะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสีชมพู Shocking Pink เข้มๆนิดนึงนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ห้าสีนะคะของ Sleek Make Up นะคะ ซึ่งแพมรับประกันได้เลยว่า ของ Sleek Make Up เนี่ย ทั้ง Eyeshadow แล้วก็ทั้ง Blush On เนี่ย สีแซ่บแน่นอนค่ะ เพราะว่า ตัว pigment เขาค่อนข้างจะเข้ม และชัดเจนเลย
อ่าวันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ review ของตัว Sleek Make Up Blush On นะคะ ก็ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์อะไรที่อยากจะพูดคุยกันก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ยังไงก็ ไว้ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ว่าแพมจะมา review หรือ how to อะไรนะคะ บ๊ายบาย